วันนี้นะคะกว่าจะเคลียร์งานจบเล่นเอาบ่ายสามกว่าเลยละค่ะ กว่าจะได้ทานข้าวกลางวันนะคะ หิวข้าวมากๆเลย ก็เลยไปเปิดตู้เย็นนะคะ ดูซิว่ามีอะไรที่เราจะทำทานได้บ้างนะคะ ก็มีหมูบดอยู่ค่ะ ก็เลยทำลาบนี่แหละค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่ครบนะคะ หอมผักชีอะไรก็ไม่มีสักอย่างค่ะ ก็เลยทำเท่าที่มีค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ โชคดีนะคะ ยังมีข้าวคั่วนะคะ หลงเหลือให้เราได้ใส่อยู่ไม่งั้นคงจะได้เปลี่ยนเมนูแน่ๆค่ะ นี่แหละค่ะ ได้ลาบออกมาแล้ว แล้วก็จะมีอีนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระดูกใบพาย ซึ่งสายรุ้งเป็นคนที่ชอบทานมากๆ ก็เลยซื้อติดตู้เย็นไว้ เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอามาหมักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ ใช้เวลาในการหมักไม่นานละค่ะ เพราะว่าหิวข้าวมากๆแล้วล่ะค่ะ ก็เลยปรุงรสนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นล่ะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาไปทอดนะคะ ทอดให้เหลืองเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็คงงงว่าเอ๊ะทำไมชอบทานบ่อยจัง ก็ตั้งใจว่าจะเอามาทำต้มแซ่บอะค่ะ รอบนี้คงจะไม่ได้ต้มแซ่บแล้วนะคะ เอามาทอดเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตั้งโต๊ะทานข้าวได้เลยค่ะ ขออภัยนะคะ วันนี้เพิ่งอาบน้ำเหมือนกันค่ะ เคลียร์งานเสร็จอาบน้ำแล้วก็มาทานข้าวเลยค่ะ